สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงโสฬสมหาพรหมนะครับของหลวงพ่อสาครวัดหนองกรับนะครับ พิธีใหญ่นะครับมวลสารสุดยอดนะครับอลังการนะครับเก้ารอบเก้าพิธีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับปัจจุบันสองพันห้าร้อย หกสิบหกผ่านระยะเวลามาแล้วสิบแปดปีนะครับผม เสกเสกเก้ารอบเลยนะครับเก้าพิธีนะครับผงที่ใช้ในการจัดสร้างก็มีพระผงนะครับมีผงพรายกุมารนะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับผมกาฝากของหลวงปู่บุญวัดบ้านนาผงกาฝากของหลวงพ่อสวัสดิ์วัดกระแสบน ผงว่านร้อยแปดของวัดชุมแสง นะครับ ผงข้าวสารดำของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าซุงชานหมากหลวงพ่อชม ผงพระขุนแผนผงพรายกุมารนะครับรุ่นสองปีสองห้าสามแปดนะครับผม ผงพระชำรุดของวัดเกาะนะครับเกาะกอยนะครับของหลวงปู่ทิมเสกนะครับพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับเส้นเกศาหลวงพ่อสาครวัด หนองกลับบางองค์จะมีเส้นเกศาเห็นนะครับเนี่ยองค์นี้ก็เห็นแวบๆนะครับ หลวงพ่อสาครนั่นก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมวัดหานไร่นะครับ นะครับหลวงปู่ทิม บอกว่าต่อไปนี่ไม่อยู่คือหลวงปู่ทิมไม่อยู่แล้วก็ให้ไปหาหลวงพ่อสาครนะครับ พอได้รับการถ่ายทอดวิชาทั้งหมดทุกอย่างมาแล้วนะครับผม องค์นี้ทานหลวงพ่อสาครเสกนะครับหลวงพ่อสาครละสังขารไปนานแล้วนะครับหลายสิบปีแล้ว นะครับองค์นี้อายุสิบแปดปี นะครับเป็น เนื้อผงพาย นะครับแล้วพ่น นะครับสเปรย์สีทอง ก็จะมี นะครับหมายเลข ข้างองค์ ต้องมีนะครับไม่มีก็เกนะครับมีหมายเลขข้างองค์แล้วก็มี นะครับกรอกโค้ด นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆ เก้ารอบเข้าพิธีนะครับเสกเก้ารอบนะครับหลวงพ่อสาคร ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับเนี่ยข้างๆเห็นเห็น เส้นๆนะจะเป็นเส้นเกศาหลวงพ่อสาคร ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ